เปิดภาพมาอีกวันนี้ก็หลังจากพอตู้เอาหน่อไม้เรียบร้อยเนาะก็สิได้ขึ้นไปปอกทางสมัยเองก็จะขึ้นไปอ่ะเบิ่งพอตู้เพิ่นเนาะก็ทางสารน้อยสนุกเบาศิลัดก็อยู่เทิงพุ่นเลยเนาะก็ขึ้นก่อนก็อยากเทิงเทืออ่าเทิงเฮือนเด้อเนาะเปิด <laughs>
มีแต่ว่าคันบ่ตู้ชวนเราเนี่ยชวนเราต้องไปทางไปหาไป
อึ๊บ ป้าหมักหม่วงกวนมื้อนั้น
เออ
ถูกมาเลย
ถ้าว่ามัน
เราทานได้กินซ้ำพ่อแม่พี่น้อง
นั่นก็มันไม่มันมา
ทางก็คือทางทางคนตกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เพิ่นน่ะ
เออคนบ่
หมักม่วงกวนเรา
มันสิไป
แม่นแม่น
อืม
ทาแต่แนวเดียวนี่ทาแต่แนวฝนตกเนาะ
โลกคนมันแดด
เจ้าบาสิลัดปอกแล้วไหนมาใหม่นะ
ถูกโมไว้
แม่นแหละ
ไป
ตกไป
ดีได้แห่งสาวสันขับรถเปลี่ยนเลยประตูเอ้ย
คนสั่นมันเป็นขับรถ
เอาเลย
เซ็ตบัดนี้เนาะ
หือ แล้วฉันบ่ได้เป็นรถขับรถไหน
เออเออ
แม่น
ประตูสิแกงหน่อไม้บ่คือว่ามีน้ำยานางอีก
เราก็ให้ลูกเราแล้ว
พอหนุกนี่น่ารักหลังอยู่แต่ว่าได้ไปหั้นนะเนาะพ่อใหญ่เนาะพอดีเลยพอเจ้าสั่นก็ตก
อืม เออนะ
น้ำมองเปียงแล้วยังบ่ได้เบิดอยู่
ไปทางกันบ่
แม่นเจ้าสั่นก็สูดมา
ตัวนี้
สิได้สมหักสมหวังบ่
หลายปีแล้ว แม่นสูดมาตั้งเจ็ดปี
อืม
เออ
โสดมาตั้งเจ็ดปีแล้วพ่อใหญ่เอ้ยแต่ข่าวสนุกหูอย่างเงี้ย
ฮะ
เราโสดมาเจ็ดปีแล้วปีที่แปดปีนี้นะ
เราทำกันได้
ชวนชวนไปไปนั่นธาตุนั้น
แม่นแม่น บ่เราโสดเราเป็นโสดมานี่นะแปดปีแล้ว
เอ อ
อืม
พอตู้ลืมปิดไฟบ่พอตู้
อุ้ยสูตรก็ สูตรมันก็บ่สูตรอะ
มืด
สูตรธรรมดาแหละ
บ่ เออ มันมืดพอตู้เลยเปิดไฟบ่
อืม
เราก็อยู่กับลูกคู่มือเลยลูกไปหาเงินก็อยู่กับลูกล่า
อืมก็อยู่กับลูกกันแหล้ว
กับลูกไพ่หากได้เราได้ลูกไพ่มาอยู่นำเด้
อื ม
เออ
โดยโดย
สบายแต่เดี๋ยวนี้แหละยังว่ามีลูกไพ่แน่เนาะมาอยู่นำ
เออ นั่นแหละเราจังบ่จะไปอยู่น้ำไผ่นั่นเรามีความสุขแหละอ่าเรา
โดย
เนาะ
ผู้พี่ทีต่อไผ่เนาะพ่อใหญ่
เทียนบ่เทียนจุดใส่กับกระเป๋า
โยเพิ่นจะได้กินข้าวเนาะ
บ่ได้ใช่
สา
จังว่า
ธุ
ถามเล่านั่นเออเราจังว่าพังก่อนพังก่อนก็แนวพังได้ก็พังไปแหล้วคนเนาะ
โดย
อันนี้พังเอาลูก
อ่าพออยู่
โดย
เอาเมียวะ
ได้ก็อยู่ไปซะก่อนแหละ
โดย
อ่า
อืม
ก็อยู่ก็ได้กินข้าวกินปลาอยู่
ยุง
เฮานั่นที่มันพังบ่ได้อยู่ผู้เดียว
บนยุงจาแม่งกินะ
เนาะ
อืม มันพังไผพังได้
เนี่ย เนี่ยแรงเนี่ยง่ายเนาะ
โยมันก็หลายคือวันนี้แล้วนี่มันเจ้าเห็นแล้วบ่นี่
เนี่ยแหละเลย
อันความทุกข์ความสบายก็ดีหมู่นั่นโยลูกไผ่ก็มี ลูกชายก็มีแม่นบ่แหละ
อืม
พระพังไปก็พังไปได้อยู่นั่นแหละ
โดย
เฮาน่ะมันสิพังยังได้
เนาะบ่มีไผเนาะพ่อตุ
อ่ามันบ่มีไผคือวันนี้แล้วนี่
อืม
ยังก็ต้องเฮ็ดเองเนาะ
แนวพังได้ไผก็พังได้กันลูกเคยก็อยู่ในนี่ลูกชาวก็อยู่นี่นะโอ้โกย
เอ้อ สุดยอดใช่ไหม
เอาข่อยนี่เอาข่อยนี่ก็ยังบ่เอานะเดี๋ยวนี้นะบ่ว่า
เออ
อืมอันนี้ได้
เจ้าเพิ่นเจ้าเพิ่นก็ยังมีเอาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เนาะ
อืม
โดย
ของเขามีเบิดแหละ
อืม
โดย
เฮ็ดหยังกับพอเฮ็ดพอนั้นแหละอันนี้ก็หมู่ก็ของแนวหมู่พังได้หั้นแหล้วหมู่จังพังไป
เนาะ อื มอือๆโดย
โดยโดยโดย
ๆ ๆ
ไผก็คือกันนั่นแหละเฮาก็คือหมู่หมู่คือเฮาหั่นแหละอ้าวอะไรก็ดี
ประมาณนี้
โดยโดย
เอ้ยน้องเอ้ยบ่แม่นว่า โอ้สิไปคุมอยากได้เราจักหน่อยเราบ่ให้อีก
จ้าน้ำหอมสีน้ำหอมลืมฉีดจังมัน
อืมข่อยบ่ได้อยากได้เจ้า
ฮะ
น้ำหอมลืมฉีดจัง
ได้เราอยากว่านั่นนี่คนแล้วอัน
ได้มาทังสี่
มันหากสิอายความเว้าโพด
โดยโดย
คันสิเว้าไปหลายก็ดีคนใหญ่
ยังมีกินอยู่บ่
แม่นแม่นแม่น
เลย
กินอยู่
อืมอย่าเว้าอำมาออมไปจังแล้วโอ้ยเช้า
หน่อยหนึ่ง อืมสามมือฉีด
คันคน
เสือนี่ก็แต่ซื้อมาน้ำหอมได้บ่ซักเลย
ไว้เนื้อเชื่อใจกันตกลงปรงใจกันลีนั่นแต่ที่ไปเอาผู้ใหม่ก็ยังได้ครอบได้บอกกัน
โดยโดย
อืม
อันนี้ข่อยบ่บอกข่อยที่บอกไปยังคงแนวหมู่บ่ได้ลงลายกับเฮาบอกไปยังข่อยเอาเมียเอากี้ข่อยบ่ได้บอกซำนะ
เนาะ โดย
ข่อยว่าเช้าชันกับเฮานั่นเออตกลงกัน
อื
ในไรกะ
ม อือๆ
แบบว่าเรื่องเคยรู้จักกันซื่อๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออฮู้จักกันเรื่องเคยกันซื่อๆ
โดยโดย
เฮาก็เองฉันลุงเคยบ่แม่นเฮาสิอันนั้น
โดย ๆ
ผู้ลางคนเอาเป็นหยังบ่เอาชาวชันโอ้ยบ่ได้เป็นหยัง
มือคือแกงข่อยคือมือแต่
อยากเขามีเอาเนาะพ่อใหญ่เนาะเออ
เฮาน่ะบ่ได้เป็นหยังดอกฮะ ชาวชันน่ะบ่ตกลงกับเฮาบ่สิเอาได้จะบ่โอ้โกย
คอยคือกันนะ
ปานว่าจะไปขุบเอาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เว้า อืม
เราก็ต้องปรึกษากันก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เราจะพังเบิ่งซะก่อนเราอ่ะ พัง พังกับความเราบ่อยากได้แล้วจะพัง
เราผักมานี่ได้สองหมีแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาโกย
ครั้งแรกพังอีกบ่
ไปไป
ไป ออกบัดนี้
เออพ่อใหญ่เพิ่นใบหน่อไม้ก่อน
ครั้งแรกพังอีกครั้งแรกพังอีกอยู่
เอาไม่มีดนี่
บ่หยังดอกพังกับพังได้แล้วเราคงแล้ว
ลุ้นว่ากันว่า FC เบิ่งก็สู้ชีวิตแรงอีหลีเด้อ
มีบ่อนเพิ่งบ่อันอัน เห็นนั่นเขาต้มมันหน่อไม้ให้มันจืดๆไว้นะเขาใช้พูน
เลย
บ่แป้งโหนก็ได้พ่อใหญ่เ
ทางว่า
เออจักแล้วเป็นโนท่านเคย
สื้อบวงหนึ่งเด้อ
เป็นผู้ยิงประตูนะ
ใส่พุย
ปุ๋ยเลยเชื่อโอ้ย
แม่นพุยขาวแม่นแหละแม่นแม่น
อ๋อ
ว่าแต่หมอพุดแล้ว
บ่เรา เรากินบ่เบื่อบ่ซะ
นั่นเบิด
บ่แหละข้าวต้มขายหั้นเด้เนาะข้าวต้มขายมันก็ยังได้ยินว่าซื้อพุยเด้มันมันหวานเด้บัดนี้
บ่ เลย
สร้างว่าแท้
เฉพาะคนทุกมือใหญ่ไหวเนาะ
กินพุย
บ่
ว้าวก็พุยว่าแล้วก็ตะ
เนาะ
เพราะคนทุกมือใหญ่ไหวสิกินพุยนี่เนาะ
ย้านแท้
พุยกับพุยต้มหน่อไม้แม่นพุยเสื้อข้าวเนาะ
อืม
เลย
คันพุยเล่ง
ยังวะ
คันพุยเล่งเถอะ
อย่าพูดกับกระต่ายนะ
แม่น
อืม
คือสิมาโหดแท้ติ
นี่แหละทุกคนเนาะวิธีที่เราอุปกรณ์
ไม่มีแม่ที่เหินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อยู่คนเดียวนี่แหละ
อืม
อยู่ผู้เดียว
การแข่งแต่ละมือ
อืมอยู่ผู้เดียว
แต่พอพ่อใหญ่ไปหาหมีแล้วจะได้ไวๆโลดเนาะ
จังซี่แหละเนาะถ้ามีลูกมีเมียมากให้แน่บ่เออซอยมือซอยตีนไปหั่นแหละ
แบบนี้แหละ อืม
นี่มีกระโตมีกระโตผู้เดียว
อืม
ถ้าพักแต่แมลงนี่แหละอ้ายมันเมื่อแต่
เมียอันผู้อยู่สารวันบ่
งาน มันโทรบอกเลย
ผู้สาวอยู่สารวันหั่น
อืม
อืม
มันโทรบอกแล้วมันให้ลงไปเอารถอันนี้
อืม
แล้วก็ด่วนโลดแม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้ยคนตะลวนใช่กัน
โดย
อืม
มันก็คันว่าอ้ายตกลงแล้วบ่บ่แม่นอันนั้นถามที่บอกซะเด้นี่นะ
อืม
ที่บอกอ้ายว่าเฮาสิไปนำเมื่อนั้นเพื่อนผัวแหละชนะมันว่านะ
อืม
ข้อยก็ให้เจ้ามาเอารถว่าชนะ
อื เพิ่นพ่อใหญ่อันนั้นยังอ่อนอยู่ได้น่ะ
บ่เอาโลดเต็มโลดอึดอยู่หลายอยู่
อืม
ก็บ่เอาอันนี้อ่อนก็อย่ามัน
อืม
มันยังหลายอยู่
เออ
กินบ่เบิด
เนาะพ่อตู้
เนาะ
อืม
สามหน่อพุ่นเนาะสี่หน่อพุ่น
ผ่าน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 
ต้นตาลก็มีแต่ต้นเนาะพ่อตู้ คือบ่มีหมากเนาะพ่อตู้
ตามตุผุ
มันมีแต่ตัวผู้นี่ก็ตัวผู้หันว่าปีกายนี่เขาบักให้อัน
เออ
ยัง
ชุมนี้จักแล้วจุนี่โจ
เนาะ
สามต้นน้อยเนาะ
พุ่นก็เป็นผู้อีกแล้วโจอยู่นอกอยู่นอก
บรรลุต้นน้อยสามต้นนี้ได้เนาะนี่
อืมมีแต่ที่โทษแทนบ้านนั้นอันนั้นน่ะมาบักให้เท่านั้นแหละนี่ปีนี้ให้เขาบักโลกก
เนาะ อืม
แม่นแหละบ้านบัด
บัก ดึงโลกพุ่น
เอาไปเอ็ดพลอยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยันหญ้าลงใส่หลังคาเด้นี่
ฮะ
เอาไปเอ็ดพลอยวะ
อืมเขาเฮ็ดพลอยแล้วบ้านอันนั้นนะบ้าน
ยางชูงพู้นแหละเขาเอ็ดพลอย
อืม
บ้านเสาหนางพู้น
อืมมันเจ้านางพุ่นละเจ้านางก็มาจากได้เด้วางหัน
อืม
อืม
ยังได้อัน
คอยขอนะก็เพิ่นว่าโอ้ย
ตาลนี่บ่
อืม
บ่ได้นั่นนั่นได้วะพี่กายนี่ข้อยก็ขายล้านมัน500,000พุ่น
โง่
อืมล้าน
เป็นราคา
อืม
500,000 แล้วก็ขาย
เนาะ
เบิ
อืม
อืม
ดเบิดทุกกกกันแล้วอยู่น้ำห้วยเขาก็
เป็นราคาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ๊ยเป็นราคาเนาะพ่อตู้
เฮ้ย
แม่นแล้วเพิ่นเอาไปเอ็ด
ว่าง่ายๆแค่ความมันนั่นฮักถิ่มตลาดประตูเนาะเอาเงินนี่เออเออ
อืม
เบิดเท่านั้นบ่พ่อตู้
หืม
เบิดเท่านั้นบ่
อืม
อิ่มอยู่บ่พ่อตู้
สุดยอด ฮะ
ดีจังวะ
คือน้อยแท้ สิอิ่มอยู่บ่
พอแล้ว
เด้หยังอยู่
เออยังโต
ยังยอด
เพิ่นก็
หนึ่ง
หนึงสุดยอด
อย่าประมาทอันเด้อบัดพานพานพานนี่ห้วย
เฮ็ดคือสันๆมันยังผ่านบ่ก็หลายหนึ่ง
เออ
อันลูกชายน่ะเอามาแต่หัวบ้านหัวเมืองพุ่นนั่นน้องไม้หะก่อนมาแล้วก็เมียนั่นแหละเป็นผู้จักผู้อันอันนั้นน่ะ
เออ
อ
อืม
ใช้หม้อได้
ืม อือๆ
บัดแกงบัดเฮาพี่แกง อันจักใช้หม้อแล้วก็ดังไผใช้แล้วก็คือวันนี้แล้วนี่
เออ
ก็ไปนอนเบิ่งโทรศัพท์
ปู่แกงหน่อไม้ให้กินเนาะ
จนเฮาแกงชุก
อืม
แกงชุกแล้วโซมากินก็ยังไม่กินอยู่ติพ่อใหญ่
อันแกงชุกแล้วก็ลูกขึ้นมาลูกกินบัดนี้
อืม
ลูกกินยาแล้วก็ มันก็บ่ลอยลูกแต่บ่นอนมันก็ไปกิน
อื
อืมบ่กินข้าว
เออ
ม
วมพากันเนาะ
เฮาก็ยังบ่เฮาก็ยังบ่เว้าหยังใด
อืม
เนาะ
อืมคิดว่าจักได้เมีย
โดย
อยู่ในผู้มาอยู่นำเนาะ
บ่ปากนะคันเว้าปากเว้าว่าโอ้ยจังซั่นจังซี่ก็คือว่าเฮาห้ามห่วงห้องกินน่ะนะบ่ปากซักยากินก็กินแล้วขอกิน
โดย
ของเฮ็ดก็เฮ็ดให้ ลูกให้เมียนั้นกิน
เนาะ
โดย
เห็นว่าเฮาเฮ็ดก็ดีครับปานนั้นยังบ่อยู่นำแม่เฒ่ายังว่า ลูกเคยจังซั่นจังซี่เอาโอ้ยเฉพาะว่าฮู้จักว่านะเฮาเตะแต่มือมาตะมิดพุ่นเตะเทิงแม่เฒ่าเจ้าว่าเรานี่ผัวเอ้ยบ่จักเห็นแล้วมักในนั้นเด้เขามักนะ
อื ม
โดยโดย
เขามักลูกเคยเตะ
ยังเว้น
อืม
ตีนั่น
ของมักให้เตะให้ตีติพ่อตู้
เออเอาคือผัวเก่าไหมบ่เห็นบ่
นั่นแหละ
ตัดที่ทำแล้วก็มือ
แควทั้งทึงอันเล่มหนึ่งมันหลอดมันขาดออกเลย
เอาเขามักกันเขาไปหาเอาแบบนั้น
อืมเขาไปหาแนวนั้น
อืมเฮาบ่เป็น
แต่ว่าสิไป
โดย
คือ
ท่านี่ไปบะให้มัน
เฮามันต้องเป็นคำมัธยา
ให้มันเอาขนาดนี้มันเอาถึงปากไม่เท่า เอาถึงปากลูกสาวมันนะ
อืม
อืม
ผัวมันเอาต่อไปนี่นะ
โดย
มันจังที่พอใจกับมันแม่เฒ่ากับลูกสาวมันนะ
เนาะพ่อตู้
โดย
คนมันเหลือใจเฮานี่นะเฮาผู้เป็นผู้เป็นผัวนี่
อืม
คันความบ่ผิด
สี่หน่อ
บ่แม่นเพียงก็
เฮ็ดเองทำเองกินเอง
ตูนหนีและ แล่นหนีแต่เฮานี่
น้ำรอแดงบ่ได้พอ
มันบ่มักแท้ๆ
โดย
คันเออเฮาให้เฮาตีเนาะด่าแนนั่นแน่นี่นอนอยู่ก็ดีเฮาก็บ่ได้เว้าหยัง
โดย
มื้อหนึ่งนี่จักสิแม่นจักพันเทื่ออันโทรหาหมู่นะอืม
อืมบ่แม่นเพิ่นโทรหาผู้บ่าวบ่ตู้
จังกับผู้เว้าก็ถึงหมู่นั่นแหล้ว
โอ้โฮแน่นอนเนาะเขา
เอ
เออ
บ่ได้บอกมันบ่คันเราถามก็เขาบ่บอกอีกก็ถามก็
อ
ของแนวว่า
อืม
เว้าว่าเว้าอันความเราถึงเนาะเฮาบ่ที่จัก
เขาเว้า
โอ้
จังเลาะ
เนาะ
สมพอแล้วซะ
เป้อแปะเนาะ
อืม
ทำที่เว้านะคันเฮาเว้าเพิ่นค่อยโทรหาแม่ค่อยก็บ่ได้เพิ่นว่า
อืม
โอ้
โอ้ย
เออ
แม่นั่นได้ดีมื้อหนึ่งคิดเช้าเทื่อโทรหาแม่
ๆ เนาะ โดย อืม
คนเหรอจะงามปฐมจนุกครับแต่ไอ้นายอันนี้
โดย
อันชุมอื่นยังว่า ใครกว่านายนี่คือกันกับอันนายโฮมนั่นเอออันอันนั้นเชิญบ่ได้อันหยังดอกอันนั้นน่ะขึ้นฮอดเฮือน
อืม
ผู้นั้นเมื่อนั่นได
มันยังฮอดเฮือนฮอดหมู่
เอ้าของเฮือนมัน มันสินับเพียงเฮือนข่อยนี่ความใหญ่มัน
อืม
ใหญ่กว่าเฮือนข่อยนี่อีก
อืม
สองชั้นบ่พ่อใหญ่
อืม
บ่ชั้นเดียวนั่นแหละ
แต่มันใหญ่กว้างกว่านี้แม่นบ่
อืม
บ่มีอันนั้นดอกตารางก็ธรรมดาคือเฮานี่แหละ
อืม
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 มันทางนี้ได้มันมานำเฮามาก็มาเฮาก็ดีเฮาก็คิดอยู่ดอกอันมือมันมาน่ะเฮาว่า
โดย
มันปะเฮือนเมื่อวันนี้น่ะมันสิบ่หึงนะแม่นปั๊บโลดเออ
อืม ไปแล้วเพิ่นคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองเพิ่นเนาะตู้เนาะ
โอ้ย เราจะว่าคนโตมีฐานะ อันตำบิดน่ะที่บ่จักบ่ฐานะโตนั้นแล่นมาเพียงแหละความคิดว่า
เนาะ เนาะ
เออ
เพิ่นก็มักพ่อตู้หั้นแหล้วเนาะ
เอ้ามักก็อยู่กว่าคันมักก็ดี มักเพียงมักอยากได้เงิน เมื่อลิ้นไผ
อุ๊ย
บ่
เออ คือกูมื้อนี้มีเพียงอีก
ก็ลิ้นไพ่บ่ซั้นน่ะ
เออ
ลิ้นไผมื้อหนึ่งมัน
อืม
จักเท่าใดคันมีเฮือนดีพี่ตายบ่มีบุญมีทานสามมื้อก็บ่เห็นเฮือน
บ่
เออจำบ่พออันเฮือนอันอ้ายมันนั่นเฮือน
เออ
อันตาโฉมนั่นประจำอยู่หันเบิดอันในนั้นมันยิงอันใด
โดย
หูจักมันเบิดเลยแหละอันคนแถวนั้นนั่น
อืม
อืม
คันว่าเฮาอัน
อย่าพาว
คันว่าเฮาบ่มีเมียน่ะไป
โอ้ย
ให้สิบก่อนให้สิบก่อน
อยู่นั่นนั่นบ่เอาก็ได้
เออ เว้าก็ได้บ่
บ่เอาก็ได้มันเบิดลิ้น
อืมเนาะ เก็บเงิน
เงินอัน
ว่า
ลิ้นไพ่แล้วก็50,000ก็ได้
อืม
เออ
ไปเอาไปนอนนั่นบ้านพักก็มีน่ะ
โดย อื
เออ
ไปไปนอน 50,000พอได้ลิ้นไพ่นั่นแหละ
มอือๆ
อืมพอได้เงินต่อทุนเนาะ
ต่อ เออ
เออ
เฮาหักใจบ่เฮาบ่ชมวนว่านั้น เขามันใจชมวนเด้
อืม
เนาะ
อืม
อืม เฮ็ดลงไปกว่าอันคนห้าหกชีพแล้วมันสิไปได้ลูก คือหนึ่งร้อยเทื่อก็เฮ็ดกว่า
บ่ได้บ่ตู้บ่
มันหมดแล้วเด้เนาะ
อืม
แม่นบ่
เอ้าได้นะมันชุดลูกเลยเนาะ
อืมสุดหมดเลย
อืมสุดลูกแล้วติ
สิไปได้ ได้มันก็สิพาพาหัวมันแหละคนนั้นชุดลูกเลยได้ลูก
กูว่ามันแปลกแน่เนาะสโลว์อยู่ที่มีลูกเนาะ
อืม
โดย
ขายตัวตัวเองเบิดแหละอันชุดมัน อยากเมียไผก็อย่าคันไปลิ้นไผแหละหีบให้มันอย่าโลด
อืม
อ่าคอยได้ไปผ่านพอแห้งแล้วอันเรื่องอันเมียหมู่นั่น
เออ
อันลิ้นไพ่นั่นได้
เออๆ
โอ้
เบิดแล้วก็รูปแข้งรูปขา
ประตูได้ประสบการณ์ตัวนี้
อืม
เจ้าแล้วบัดนี้
มาแล้วเนาะ
โอ
เจ้อมาแล้วซะ
ย แม่นแล้วผู้บ่จักประสบการณ์นั่นคอยนะมัน
จังฮู้นี่ อืม เจอมาแล้วเนาะ
เนาะ
เออคอยหากระยาเนี่ยลิ้นลิ้นไพ่ก็จนเขาบ่ลิ้นน้ำข่อยนั่นที่ว่าชื่ออัน
เอ
เออ
ไพ่นั่นได
อ เป็นแนวใดพ่อตู้
เอ้ามันบ่แพ้ข่อย
เออ
ของข่อยแบบมีแนวลิ้นแนวอันนั้น
เออเออๆ
การพนันน่ะข่อยบ่ได้ลิ้นเดี๋ยวนี้แต่หึงแหละคันข่อยไปลิ้นนะโอ้โหยข่อยลงฮอดเชกองพุ่นไปลิ้นไพ่
ป๊าดโต
ลิ้นน้ำจีนพุ่นนี่นั่นเพียงอันนี้ผู้อันผู้ไปน้ำข่อยอันอีนั่นอยู่ท่าชวางนี่
โดย
เงินจนไพ่หลังกงไปแล้วแล้วกันไปกับมันน่ะ
ป๊าดโต
ปวดเนาะ
ว่าอันนั้นเพียงหากข่อยมันค่านั่นซื่อๆดอกเด่นนี่นะ
อืม
พังเบิ่งซะก่อนนี่สิลงไปสู่มันน่ะอีสังนี่นี่นี่นะท่าชวางนี่น้องบอกหวังนี่
โดย
ไปนี่ให้มันลิ้นคอยน่ะนั่งอยู่นั่งเบิ่งนั่งอยู่ทางหลังมัน
เนาะ
โอ้แบบว่าให้ให้ผู้หนึ่งลิ้น
อืมคอยบ่อยากเว่าชื่อดอก
ประตูนั่งเบิ่ง อืมโดยโดย
ไปกันกันไปนำกันกับมันน่ะ
อืม
อืม
อื
เมียละบ่ยัง
ม
ฮอดแล้วบ่เนาะ
ยังอันนั้นกว่า นอนนำกันนอนอยู่ใช้ก็นอนกับมัน
อา
อืม
เอาไปใส่หม้อแล้วบัดนี้เนาะพ่อตู้เนาะ
ไปเว่าชื่อๆล่ะ อืม
โอเคเนาะบัดนี้ทางบ่าวก็สิขอรบกวนประตู
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้กินแล้วพ่อตู้เอ้ย
บ่ชั่วโมงซ้ำ10 นาที
เพียงส่ำนี้
โดยโดย
20 นาทีก็ฮอดเรียบร้อย
พ่อตู้เอาแป้งนัวใส่อยู่บ่
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายบ่นี่เนาะทางคลิปผม
เอาเอาเอาตั้งก็ได้ตู้
ไปเพิ่นเป็นไรนะก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อ
อ่ะโอเคนะทางเสมอจังจะมาเองก็จะได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะจะได้กลับปะพอตู้
สิได้กลับก็เด้อประตูเด้อบัดนี้เด้
โดย
อ
ก่อนเด้อบ่ได้เด้อ
กลับป้าเด้อพ่อตู้เด้อ
โดยโดย
เออ
โดยโดยเอาสบายดีเด้
สบายดีเด้อประตูเด้อ
อพอตู้เด้ อ
โดยอะไว้พบพ้อกันใหม่พ่อตู้เอ้ย
เดี๋ยวชิอยู่ถ้ากินแกงหน่อไม้น้ำเดียว เมื่อละ.